ตอนนี้ก็ดึงออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟฉายส่อง อ่า ดึงออกแล้ว ทีนี้ก็ไม่ต้องกังวลว่า จอด อยู่เฉยๆ แล้วก็มีสัญญาณดังนะครับ กันไว้เดียวแก้ แต่วิธีที่ถูกต้องนะครับ ถ้า คือแบบไม่ให้มันตัดสัญญาณกันขโมย เราก็ต้อง อา หาซื้อครับ สายสัญญาณ น่าจะเป็นพวก Shopee Lazada ครับ น่าจะมีขาย ก็จะเป็น เส้นนี้ แล้วก็ให้ร้านเขาเปลี่ยนให้มัน